เศษถ่านเนี่ยจะไม่ค่อยมีอาหารสำหรับพืชนะครับถ้าดินเปรี้ยวดินเป็นกรดยังไงเนี่ยเราก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวปรับเศษถ่านเนี่ยเราใช้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของดินปลูกตัวนี้ก็ได้ผลโอเคแล้วครับแล้วก็ใส่เศษถ่านเพื่อไปบำรุงก็คือถ้าเราผสมแล้วเราใช้ไม่หมดเนี่ยเราสามารถเก็บไว้ใช้ครั้งต่อไปได้เรื่อยๆนะครับทำดูนะครับตัวนี้ได้ผลแน่นอนครับทำให้ต้นไม้เนี่ยเจริญเติบโตได้ดี
สวัสดีครับผมท็อปจากช่องแนวทางเกษตรเกร็ดความรู้ครับสำหรับในวันนี้นะครับจะพามาดูวิธีการใช้เศษถ่านบำรุงดินครับเป็นเทคนิคจากทางอาจารย์นิติดวงวันทอง รายละเอียดต่างๆและขั้นตอนการทำจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปรับชมกันเลยครับ
ครับผมสวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำการใช้เศษถ่านบำรุงดินนะครับ
อาจารย์ครับทำไมต้องเป็นเศษถ่านครับ
ครับสำหรับเศษถ่านนะครับคุณสมบัติของถ่านเนี่ยก็คือเขาจะมีรูพุนค่อนข้างจะเยอะนะครับเวลาเราใส่ดินปลูกต้นไม้นะครับตัวนี้จะเป็นตัวดูดซับความชื้นแล้วก็เป็นตัวที่ช่วยในการปรับสภาพดินนะครับถ้าดินเปรี้ยวดินเป็นกรดยังไงเนี่ยเราก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวปรับนะครับ
อาจารย์ครับสำหรับคุณสมบัติของเศษถ่านเหมือนกันกับแกลบดำไหมครับ
ถ้าเป็นแกบดำนะครับแกบดำเนี่ยก็ก็คือถ่านถ่านของแกบนะครับแต่ถ้าเป็นเศษถ่านเนี่ย การย่อยสลายจะช้ากว่าแกบดำถ้าเกิดเราไม่มีเราก็ใช้ตัวเป็นเศษถ่านเศษถ่านที่เรามีอยู่แล้วนะครับคือเศษถ่านเนี่ย เราหาค่อนข้างจะง่ายนะครับง่ายกว่าการหาแกบดำมีตามครัวเรือนก็เหมือนกันครับคุณสมบัติเหมือนกัน
อาจารย์ครับสำหรับอุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมเราจะต้องเตรียมอะไรบ้างครับ
อุปกรณ์ที่เราเตรียมมานะครับมีเศษถ่านนะครับตัวนี้เป็นเศษถ่านแล้วก็มีดินปลูกนะครับสำหรับที่เราจะปลูกต้นไม้ แล้วก็มีกระบะที่ใช้ในการผสมมีจอบนะครับ สุดท้ายก็คือกระถางนะครับ
อาจารย์ครับวิธีการทำเราจะทำยังไงครับ
วิธีการทำนะครับก็คือเราเราเตรียมเตรียมดินปลูกนะครับเตรียมดินปลูกแล้วก็เตรียมเศษถ่านมานะครับเศษถ่านเนี่ยจะเป็นชิ้นเล็กหรือว่าใหญ่ก็ได้นะครับบางทีเราก็ไม่ต้องเตรียมอะไรมากเราก็แค่เอารองพื้นกระถางนะครับแต่ตอนนี้เราจะผสมดินปลูกไปเลย
ใช้อัตราส่วนยังไงครับอาจารย์
อัตราส่วนที่เราใช้เนี่ยก็คือเราจะใช้ เศษถ่านเนี่ยเราใช้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของดินปลูกนะครับตัวนี้ก็ได้ผลโอเคแล้วครับแน่นอนนะครับ ตอนเราทำนี้นะครับเราก็คำนวณจากน้ำหนักของดินปลูกนะครับแล้วก็คำนวณจากถ่าน เราก็ผสมกันเลยนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เศษถ่านเนี่ยจะเป็นชิ้นเล็กก็ได้นะครับชิ้นใหญ่ก็ได้นะครับไม่ได้จำกัดนะครับ ตัวเศษถ่านจริงๆแล้วเนี่ยเศษถ่านเนี่ยจะไม่ค่อยมีอาหารสำหรับพืชนะครับเขาจะเป็นที่กักเก็บตัวที่เป็นน้ำความชื้นจุลินทรีย์พืชจะได้ประโยชน์จากปุ๋ยที่ได้จากดินนะครับไม่ใช่จากเศษถ่านแล้วก็ใส่เศษถ่านเพื่อไปบำรุงเฉยๆนะครับ นี่เราก็ผสมกันเลย นะครับ
อาจารย์ครับถ้าเราใส่เศษถ่านน้อยมันจะมีผลยังไงครับ
อ่าถ้าเศษถ่านน้อยนะครับปกติแล้วเนี่ยเศษถ่านเนี่ยคุณสมบัติของเศษถ่านเนี่ยนะครับตามที่อธิบายมาเนี่ยถ้าใส่น้อยไปอ่าเขาจะสามารถเก็บความชื้นได้น้อยอ่าเปอร์เซ็นต์ที่ใส่ควรจะใส่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเมื่อเราผสมกันเสร็จเรียบร้อยนะครับเราสามารถที่จะนำไปปลูกได้เลยนะครับ นำไปใส่กระถางปลูกต้นไม้ได้เลยปลูกพืชผักสวนครัวปลูกอะไรก็ได้นะครับอ่าตัวนี้เป็นดินที่เราผสมเพื่อที่จะปลูกอยู่แล้ว
อาจารย์ครับสามารถเก็บไว้ใช้งานได้นานไหมครับ
ดินผสมกับเศษถ่านนะครับสามารถเก็บไว้ใช้งานได้ได้ตลอดนะครับก็คือถ้าเราผสมแล้วเราใช้ไม่หมดเนี่ยเราสามารถเก็บไว้ใช้ครั้งต่อไปได้เรื่อยๆนะครับ
สำหรับวิธีการดูแลรักษาต้องทำยังไงครับ
วิธีการดูแลรักษาเนี่ยเศษถ่านที่เราผสมกับดินปลูกนะครับแล้วก็เก็บรักษาดินปลูกปกติในที่ร่มครับ
อาจารย์ครับสำหรับวิธีการนำไปใช้งานเราจะนำไปใช้งานยังไงครับ
วิธีการนำไปใช้งานนะครับเราก็ผสมเสร็จปุ๊บเนี่ยเราสามารถปลูกได้เลยนะครับ
อาจารย์ช่วยสาธิตวิธีการนำไปใช้งานให้ดูหน่อยครับ
ครับผมสำหรับการนำไปใช้งานเราก็สามารถที่จะใส่กระถางแล้วก็ปลูกได้เลยนะครับตัวนี้ นี่นะครับคือเราใส่กระถางเพื่อที่จะปลูกเป็นไม้กระถางนะครับ
อันนี้ต้นอะไรครับอาจารย์
ตัวนี้เป็นแสงจันทรานะครับเป็นไม้ประดับ นะครับเราก็จะปลูกได้เลย
ขั้นตอนการปลูกเหมือนการปลูกทั่วไปไหมครับ
เหมือนกันครับเหมือนกัน เราจะมีส่วนที่แตกต่างก็คือเราจะดินปลูกเราเนี่ยจะผสมกับเศษถ่านเพื่อรักษาความชื้นแล้วก็เพื่อเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของจุลินทรีย์นะครับ นี่นะครับเรียบร้อยนะครับตัวหนึ่ง
อีกกระถางอาจารย์จะปลูกอะไรครับ
อ่าอีกกระถางนึงเนี่ยเรา จะเอาโพเจ็ดสีนะครับตัวนี้โพเจ็ดสีเราจะปลูกใส่กระถางแล้วก็ปลูกเหมือนกันครับตัวนี้
เหมือนกับการปลูกต้นไม้ทั่วไปเลยใช่ไหมครับ
เหมือนกันครับ
อาจารย์ครับ นอกจากปลูกต้นไม้กระถางแล้วเราสามารถนำไปปลูกพืชอย่างอื่นได้ไหมครับ
ดินปลูกสูตรนี้นะครับเราสามารถที่จะปลูกเป็นไม้ประดับไม้กระถางนะครับหรือเป็นพืชผักสวนครัวได้นะครับหรือเป็นเวลาเราเพาะกล้าไม้เนี่ย เราก็ใช้ผสมดินดินเพาะได้นะครับ ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับ เรื่องเศษถ่านบำรุงดินเนี่ย เป็นการทำที่ง่ายนะครับแล้วก็เศษถ่านนี้ก็หาง่ายมีกันเกือบทุกบ้านนะครับแล้วก็ลองเอามา ทำดูนะครับตัวนี้ได้ผลแน่นอนครับ ทำให้ต้นไม้เนี่ยเจริญเติบโตได้ดีนะครับ